ส่งงานอีกคันนะครับ Toyota Fortuner นะครับโพนทองนะครับ มาดูงานติดตั้งนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่นะครับ แต่มีคิวว่างแค่วันที่ 26 นะครับ พรุ่งนี้นะครับวันเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ การเดินสายนะครับ มาดูกันนะครับ เก็บงานแบบนี้เลย อันนี้คือมุมมองกล้องหน้านะครับ ยึดติดแน่นแบบ 3M เก็บงานให้เรียบร้อยดูตามขอบเห็นไหม ตรงนี้เห็นไหม ไม่มีรอยงัด เก็บให้เรียบร้อยเลยตามขอบสนิทเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ต่อมามาดูมุมมองแถว2ส่องไปด้านหน้านะครับ เนี่ย ตัวกล้องจะขึ้นอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็กล้องหลังเห็นไหมครับ เก็บให้เรียบร้อยเลย อันนี้คือกล้องหลังนะครับ ลูกค้าบอกว่าเจอปุ๊บสนใจเลยนะครับ ได้มาเยือนแล้วครับติด2คันนะครับ เดี๋ยวอีกคันไปดูกันนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ การเดินสายก็เก็บให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้อยู่101อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ อ๋อ คิวว่างนะครับ เป็นวันที่27นะครับ26ผมเข้ากาฬสินธุ์นะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ คือผิดนะครับ เมื่อกี้ผิดนะครับ ถ้าสนใจก็รีบนัดคิวได้เลยนะครับสวัสดีครับ